คุณอาจจะเคยได้ยินว่าชิปมีบั๊กแต่เคยสงสัยไหมครับว่าบั๊กหนึ่งตัวทำให้บริษัทสูญเงินกว่า 400-500 ล้านเหรียญได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 1994 กับชิป Intel Pentium เมื่อมีข้อบกพร่องที่ชื่อว่า Pentium FDIV Bug ที่ทำให้การคำนวณด้วยตัวเลขทศนิยม floating point ในบางกรณีผิดพลาดไป นักคณิตศาสตร์ชื่อโทมัส ไนส์ลีย์เป็นคนแรกที่ค้นพบข้อผิดพลาดนี้ และต่อมา Intel ต้องเผชิญแรงกดดันหนักหน่วง จนในที่สุดต้องเรียกคืนชิป Pentium ที่มีปัญหาทั้งหมด และที่สำคัญในรายงานประจำปี Intel ระบุว่าบริษัทบันทึกค่าใช้จ่ายก่อนภาษี หรือ pre-tax charge มูลค่า 475 ล้านดอลลาร์สำหรับการเปลี่ยนชิป และตัดชิปที่เสียหาย แม้ผู้ใช้ส่วนใหญ่จะไม่เคยเจอปัญหานี้โดยตรง โอกาสเกิดข้อผิดพลาดสูงสุดอยู่ที่ 1 ใน 9,000 ล้านการหาร แต่ข่าวนี้ทำลายความเชื่อมั่นใน Intel อย่างหนัก ทำให้ลูกค้าหลายรายเรียกร้องให้เปลี่ยนชิปฟรี แม้แต่ IBM ยังระงับการขาย PC ที่ใช้ชิป Intel ชั่วคราว บทเรียนที่เหลือไว้ให้โลกไอทีคือ บั๊กเล็กๆหนึ่งตัว อาจกลายเป็นวิกฤตการเงินระดับร้อยล้าน